สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาพบกับครูตูนอีกครั้งใน Math My Mind Style ครูตูนเรื่องสถิติค่ะ วันนี้จะเป็น EP 1 นะคะ เรามาเรียนรู้กันว่า ในสถิติ EP 1 นี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ การเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ เด็กๆก็ต้องรู้ว่าข้อมูลที่เราได้มานี้เราได้มาจากแหล่งข้อมูลชนิดใดและเราแบ่งข้อมูลที่เราได้มาเป็นกี่ประเภทค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะ ความหมายของข้อมูลค่ะ ข้อมูลคืออะไร ข้อมูลหรือ Data ของเรา ก็คือข้อความที่เกี่ยวข้องกับปริมาณ หรือไม่เกี่ยวข้องกับปริมาณก็ได้ เช่น จำนวนอุบัติเหตุจากการเดินทางในช่วงเทศกาล หรือจำนวนนักท่องเที่ยวจากประเทศต่างๆที่มาท่องเที่ยวประเทศไทย จำนวนประชากรชายต่อจำนวนประชากรหญิง หรือจำนวนนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียน จำนวน ประชากรที่อยู่ในหมู่บ้านหรือตำบลเป็นต้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลเหล่านี้ เราสนใจในเรื่องอะไรค่ะ สำหรับข้อมูลนะคะ เราจะแบ่งได้เป็น2ประเภท ข้อมูลประเภทแรกได้แก่ ข้อมูลปฐมภูมิค่ะ และประเภทที่2ก็คือข้อมูลทุติยภูมินะคะ ข้อมูลปฐมภูมิเป็นอย่างไรหรือ มันคืออะไร เรามาฟังกันก่อนเลยนะคะ ในภาษาอังกฤษคุณครูจะเรียกว่า primary data นะคะ สำหรับข้อมูลปฐมภูมิเป็นข้อมูลที่เราใช้ ที่ผู้ใช้ข้อมูลนี้นะคะ จะต้องไปเก็บรวบรวมข้อมูลจากผู้ให้ข้อมูลหรือแหล่งที่มาโดยตรง เช่น คุณครูอยากรู้ว่า นักเรียนโรงเรียนกาญสูตรศึกษาลัยนำ เงินมาโรงเรียนวันละกี่บาท คุณครูต้องไปถามนักเรียนโรงเรียนกาญสูตรทุกคนเลยค่ะ อย่างนี้เรียกว่าการเก็บข้อมูลแบบปฐมภูมินะคะ ซึ่งในชีวิตประจำวันของเราเราจะพบว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสัมมโนประชากรนะคะ การสำรวจจากการสุ่มกลุ่มตัวอย่าง เช่น คุณครูสุ่มตัวอย่างนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1มา1ห้อง ได้แก่ 1/10 คุณครูก็ไปถาม ข้อมูลจากนักเรียน 1/10 ทุกคนแบบนี้นะคะ ก็คือเราได้ข้อมูลโดยตรงเลยจากแหล่งข้อมูลหรือ จากผู้ที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เราอยากรู้หรือสิ่งที่เราไปสำรวจนั่นเองค่ะ สำหรับข้อมูลปฐมภูมินะคะ เราจะเห็นได้จากตัวอย่างชัดเจนที่บอกไปแล้วก็คือสำมะโนประชากรนะคะ เขาก็จะมาสำรวจเราทุกๆปีนะคะ จะเห็นว่ามี เจ้าหน้าที่นะคะจากอบต.หรือเจ้าหน้าที่ทีมงานจาก รัฐบาลนะคะ ส่งไปสำรวจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ การย้ายที่อยู่นะคะ เราก็ต้องรู้มาจากใครคะ เราก็ต้องรู้มาจากคนที่ย้ายที่อยู่จริงๆเนาะ ในอำเภอหรือว่า เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการย้ายเข้าย้ายออกเกี่ยวกับทะเบียนบ้านใช่ไหมคะสำมะโนประชากร พวกนี้ก็คือเจ้าหน้าที่จะต้องรู้มาจากแหล่งข้อมูลโดยตรงนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อมูลทุติยภูมิค่ะ เป็นข้อมูลที่ เรานำข้อมูลนี้มาจากหน่วยงานที่เขาได้เก็บรวบรวมไว้แล้ว หรือเป็นข้อมูลที่เราเองนำมาใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปถามจาก เจ้าของข้อมูลนั้นจริงๆนะคะ แต่เวลาเรานำข้อมูลนั้นมาใช้เนาะ เราจะต้องบอกที่มาของเขาด้วย เช่น คุณครูนำข้อมูลของ จำนวนรายได้ของผู้ปกครองนักเรียนของโรงเรียนกำนันสุศึกษารายแต่ละปีมาเปรียบเทียบกันนะคะ ครูก็ไม่จำเป็นจะต้องไปถามทุกคนเนาะ ครูก็ไปเอาข้อมูลเหล่านี้มาจากกิจการนักเรียนหรือข้อมูลจากฝ่ายวิชาการที่ทำทะเบียนหรือว่าเก็บข้อมูลของนักเรียนมาแล้วนะคะ หรือครูอยากรู้ข้อมูลของจำนวน ผู้ย้ายเข้าย้ายออกในจังหวัดสุพรรณบุรี คุณครูทำยังไงคะ คุณครูต้องไปถามทุกคนไหม ไม่ต้องนะคะ ครูก็ไปถามจากอำเภอนะคะ ไปขอข้อมูลประวัติจากอำเภอเจ้าหน้าที่ของอำเภอเมือง หรือว่าเจ้าหน้าที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของข้อมูลทุติยภูมินะคะ หรือ secondary data ค่ะ ทีนี้ เมื่อเราพูดถึงแหล่งข้อมูลแล้วนะคะ เราสามารถนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาแบ่งได้เป็น2ลักษณะนะคะ ลักษณะข้อมูลก็เป็นลักษณะแรกจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเชิงปริมาณ นะคะ หรือข้อมูลแบบที่2เรียกว่าเชิงคุณภาพนะคะ เชิงปริมาณเป็นยังไง ก็เชิงปริมาณก็จะเป็นลักษณะที่สามารถแสดงขนาดหรือปริมาณที่เราวัดออกมาได้เป็นค่าของตัวเลข และที่สำคัญก็คือเราสามารถนำตัวเลขเหล่านั้นใช้ในการเปรียบเทียบขนาดกันโดยตรงได้เลยนะคะ เช่น จำนวนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ในปีพ.ศ. หรือปีการศึกษา 2564 กับ ปีการศึกษา 2563 เราสามารถนำจำนวนนักเรียนมาบวกลบกันได้ว่าเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงจำนวนกี่คนนะคะ คุณครูอาจจะได้มา 100 คน ก็คือเป็นจำนวนนักเรียนจริงๆ เราวัดได้เรานับได้นะคะจำนวนอุณหภูมิในช่วงเดือนเมษา หรือรายได้ของนักท่องเที่ยว หรือรายได้ของผู้ปกครองนักเรียน หรือรายได้ของข้าราชการครูนะคะ เราสามารถนำข้อมูลเหล่านี้มาเปรียบเทียบแล้วเราก็ วัดปริมาณนั้นได้แทนได้ด้วยตัวเลขนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลเชิงปริมาณนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อมูลเชิงคุณภาพบ้าง ข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ เราไม่สามารถวัดค่าออกมาเป็นตัวเลขได้โดยตรง ก็คือ วัดค่าออกมาแล้วเนี่ยเราเอามาเปรียบเทียบเป็นตัวเลขที่ มากกว่ากัน2หรือ3หรือ4อย่างนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้คือเป็นการ บ่งบอกคุณลักษณะบางอย่าง หรือใช้ตัวเลขแทนคุณลักษณะบางอย่างเท่านั้น ไม่สามารถนำมาบวกลบกันได้นะคะ เช่น สภาพของ เขาเรียกอะไรสถานะ ของเรานะคะ หรือว่า สถานภาพสมรสของบุคลากรในโรงเรียน เสื้อนักเรียนไซส์ต่างๆที่เราขายกันนะคะ เช่นเบอร์ 44 เบอร์ 43 เบอร์ 42 เราไม่สามารถเอาเบอร์เสื้อมาบวกลบกันได้นะคะ หรือเพศของนักเรียน เพศหญิง เพศชาย ครูอาจจะให้นักเรียนเพศหญิงแทนด้วยเลข1 เพศชายแทนด้วยเลข2 แบบนี้ แต่ว่าเลข1กับเลข2 อันนี้ไม่สามารถมาบวกลบกันได้ว่าแตกต่างกัน1นะคะ หรือจะเป็นการเลือกตั้งประธานนักเรียน เบอร์1 เบอร์2 เบอร์3 เบอร์4 แบบนี้ก็เป็นการ เป็นเชิงคุณภาพว่าแทนหมายเลขอะไร ไม่สามารถที่จะเอามาบวกลบกันได้นะคะ สำหรับวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล เด็กๆสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลได้หลายรูปแบบเลยค่ะ แบบแรกก็คือการสัมภาษณ์ง่ายที่สุดเลย เราสามารถไปสัมภาษณ์กับผู้ที่จะให้ข้อมูลเราจริงๆ แบบนี้ก็จะเป็นข้อมูลแบบ ทุติย ปฐมภูมินะคะ เป็นข้อมูลแบบปฐมภูมิ ถ้าเราสัมภาษณ์กับแหล่งข้อมูลโดยตรง หรือถ้าเราไปสัมภาษณ์กับหัวหน้าหน่วยงานที่เขาเก็บรวบรวมข้อมูลนั้นมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นทุติยภูมินะคะ การใช้แบบสอบถาม ก็อย่างที่เราเคยตอบแบบสอบถามกัน ไม่ว่าจะผ่าน Google Form หรือว่าผ่านแบบสอบถามที่เป็นกระดาษนะคะ อันต่อไปค่ะคือการสังเกต เด็กๆอาจจะใช้วิธีการสังเกตทุกวันทุกวันแล้วก็จดบันทึกก็ได้ และที่เราใช้กันบ่อยๆเลยก็คือการทดลองนะคะ การเก็บข้อมูลแบบการทดลองก็จะพบมากในทางวิทยาศาสตร์ หรือในทาง สังคมศาสตร์ หรือทางคณิตศาสตร์นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้ว เราจะนำเสนอข้อมูลออกมาในรูปแบบใดบ้าง เรามาชมกันเลยค่ะว่าแบบแรกที่คุณครูตูนจะบอกนั้นเป็นวิธีไหนนะคะ การนำเสนอข้อมูลนะคะ เราจะพูดง่ายๆก็คือการเอาข้อมูลต่างๆที่เราเก็บรวบรวมมาแสดงให้ผู้คนที่เขาสนใจหรือเขาจะศึกษาเรื่องนี้ดูได้ง่ายขึ้น หรือสามารถเข้าใจหรือเป็นบทสรุปของการสำรวจหรือเก็บข้อมูลของเรามานั่นเองนะคะ ในการนำเสนอข้อมูลแบบแรกเด็กๆอาจจะเคยเห็นกันมาเยอะมากๆแล้วนะคะ เป็นแบบที่ง่ายที่สุดเลยแล้วก็เข้าใจได้ง่ายด้วยก็คือแบบ ตารางค่ะ เรามาดูการนำเสนอข้อมูลแบบตารางนะคะ วันนี้จะเป็นการนำเสนอข้อมูลของผู้เข้าสอบ O-NET นะคะม.3 เป็นจำนวนผู้เข้าสอบ O-NET 3 กลุ่มสาระนะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ปีการศึกษา 2558 เราก็จะนับจำนวนผู้ที่เข้าสอบเลยว่าในวิชาสังคม วิชาคณิต และวิทยาศาสตร์ 3 วิชานี้มีผู้เข้าสอบเท่าไหร่ โดยที่เราจะแบ่งเป็นเขตนะคะ เป็นกรุงเทพ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ และภาคตะวันตกนะคะ แบบนี้เราเรียกว่าตารางแบบ2ทาง 2ทางเป็นยังไงคะ มีข้อมูลในแนวตั้งและข้อมูลในแนวนอน แบบนี้เรียกข้อมูลในแนวนอนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นข้อมูลในแนวตั้ง ก็คือสามารถบอกข้อมูลได้ใน2แบบเลยในตารางเดียวนะคะ คุณครูให้นักเรียน ลองตอบคำถามต่อไปนี้ดูนะคะ นี่ค่ะ คำถามที่1 เขตใดและกลุ่มสาระใดมีผู้สอบน้อยที่สุดจากผู้เข้าสอบทั้งหมด เขตใดและกลุ่มสาระใดนะคะ เขาถามเขตเราก็มาดูเขตค่ะ เขตใดคะที่มีผู้เข้าสอบน้อยที่สุด และ วิชาใดน้อยที่สุดด้วยใช่ไหมคะ เราลองดูซิ ว่าตัวเลขไหนน้อยที่สุดในตารางนี้ ก็คือ เขต ภาคตะวันตกนะคะ และวิชาวิทยาศาสตร์น่าจะน้อยที่สุดแล้วนะคะ คำถามในข้อนี้เขาถามว่าเขตใดและ วิชาใดนะคะ ที่น้อยที่สุดก็น่าจะตอบเป็น เขตภาคตะวันตกวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ แต่ถ้าครูตูนถามว่าเขตใดมีผู้เข้าสอบน้อยที่สุด ให้เด็กๆหาช่องรวมของแต่ละเขตก่อนนะคะ ตรงนี้เลยว่าแต่ละเขตมี รวมแล้วนะคะ มีผู้เข้าสอบเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้จะเป็นรวมเขต แต่ถ้าครูตูนรวมข้างล่างค่ะ จะเป็นการรวมแต่ละวิชาของทุกเขตนะคะ เด็กๆพอเข้าใจนะคะ ดังนั้นเรามาดูว่าข้อแรกเราได้คำตอบแล้วนะคะว่าเขตภาคตะวันตกนะคะ วิชา วิทยาศาสตร์ ข้อที่2ค่ะ ผู้เข้าสอบทั้งหมดในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้มีกี่คน ดังนั้นเด็กๆต้องตอบเป็น แต่ละวิชานะคะ ก็คือ วิชาสังคม นะคะ บวกเองเลยนะคะ สังคม จำนวนเท่าไหร่นะคะ ตอบเลยนะคะ กี่คน คณิตศาสตร์ นะคะจำนวนกี่คน ครูให้นักเรียนบวกเองนะคะ บวกในแนวตั้ง แล้วก็ วิทยาศาสตร์ นะคะจำนวนกี่คน อันนี้คือในข้อที่2เด็กๆต้องแยกกันแบบนี้นะคะ หาคำตอบเองนะคะ โดยการบวกแนวตั้งนะคะ บวกตรงนี้สีส้ม เนาะทำตารางเพิ่มก็ได้ค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการ ตอบคำถาม โดยปกติแล้วนะคะ เราจะทำการรวมตารางให้เรียบร้อยก่อนว่า ด้านล่างนะคะ เป็นการรวม ทั้งหมดก่อน โอ๊ย นี่นะคะ เด็กรวมเองนะ อันนี้ก็เป็นช่องรวม นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการรวม แต่ละวิชาเนาะ นะคะ รวมเองนะคะ ถามต่อนะคะ ในข้อที่3 กลุ่มสาระใดในเขตกรุงเทพที่มีผู้เข้าสอบมากที่สุด วิชาใดคะในกรุงเทพที่สอบมากที่สุด เราก็ดูช่องกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วเราก็ดูว่าช่องใดที่สอบมากที่สุด สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เด็กๆก็ตอบว่าสังคมนะคะ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมเขาเป็นชื่อกลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะ ต่อไปค่ะ กลุ่มสาระใดในภาคเหนือที่มีผู้เข้าสอบน้อยที่สุด กลุ่มสาระใดในภาคเหนือ เราก็ไปดูภาคเหนือค่ะ ภาคเหนืออยู่ตรงนี้นะคะ ภาคเหนือ กลุ่มสาระใดคะน้อยที่สุด เขาถามน้อยที่สุด อันนี้เนาะ ใช่ไหมเอ่ย วิทยาศาสตร์นะคะ เด็กก็ไปตอบว่า วิทยาศาสตร์ และมีผู้เข้าสอบทั้ง 3 กลุ่ม สาระการเรียนรู้กี่คนก็คือเอาทั้งหมดมารวมกัน เด็กๆสามารถจับทั้ง 3 ช่องนี้นะคะ ขอทำไฮไลท์ก่อน นะคะ 3 ช่องนี้เลย จับ 3 ช่องนี้รวมกันค่ะ ก็จะเป็นคำตอบของ ข้อ ที่ 5 นะคะ ตอบเองนะคะ ลองทำข้อต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ค่ะจำนวนนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นของเรียนที่ชอบกีฬาต่างๆ แบบนี้นะคะ เป็นตารางทางเดียวค่ะ ก็คือแบ่งข้อมูลเป็นกีฬาและจำนวนนักเรียนนะคะ โดยมีบาสเกตบอล วอลเลย์บอล เทเบิลเทนนิส และก็ฟุตบอลนะคะ เราก็หาช่องรวมเลยค่ะ ในข้อนี้คุณครูรวมให้แล้วนะคะว่านักเรียนทั้งหมด 600 คน เรามาดูคำถามค่ะ คำถามข้อแรกถามว่า จำนวนนักเรียนที่ชอบฟุตบอลเป็นร้อยละเท่าไรของนักเรียนทั้งหมด ข้อนี้ถามร้อยละนะคะจำนวนที่ชอบฟุตบอลค่ะ นักเรียนที่ชอบฟุตบอลทั้งหมด 240 คนนะคะ ใช้ 240 ค่ะ หาร้อยละเนาะ ของนักเรียนทั้งหมด เราก็เทียบกับนักเรียนทั้งหมดคือ 600 แล้วคูณด้วย 100 เพื่อทำเป็นร้อยละนะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย 6 4 24 นะคะคำตอบคือ 40 เราก็ตอบว่าร้อยละ 40 นะคะคำตอบข้อนี้คือร้อยละ 40 ของจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะคะ ต่อไปจำนวนนักเรียนที่ชอบบาสเกตบอลนะคะ เป็นร้อยละเท่าไรของจำนวนที่ชอบวอลเลย์บอล เราก็ต้องดูบาสเกตบอลและวอลเลย์บอลค่ะ บาสเกตบอล 120 คนนะคะ และวอลเลย์บอล 150 คน เด็กๆต้องใช้ 120 ต่อ 150 เพราะครูจะเทียบกับวอลเลย์บอล เราก็เลยใช้ตัวหารเป็น 150 แล้วคูณ 100 ค่ะ ตัดนะคะ 3 5 10 เอ้ย 3 5 15 3 4 12 3 0 ได้ 0 5 2 10 ตอบ 80 ดังนั้นข้อนี้ตอบว่า ร้อยละ 80 ไม่ใช่ของทั้งหมดนะคะ แต่เป็นของ นักเรียนที่ชอบวอลเลย์บอลนะคะ ระวังตรงนี้ที่คุณครูวงนะ ว่าเราต้องเทียบให้ถูกว่าเราเทียบกับใคร และข้อที่ 3 ค่ะจำนวนนักเรียนที่ชอบกีฬาประเภทใดที่น้อยกว่าฟุตบอลอยู่ 90 เราไปดูค่ะ ต้องน้อยกว่าฟุตบอลอยู่ 90 เราก็เอา 240 นะคะ ลบด้วย 90 240 นี่คือของฟุตบอลเนาะ 240 ลบด้วย 90 เหลือเท่าไหร่คะ 150 คนใช่ไหม ถูกไหมเอ่ย ดังนั้น ประเภทไหนคะที่มี 150 ตอบวอลเลย์บอลค่ะ เด็กๆก็ตอบว่า กีฬา วอลเลย์บอลนะคะ ได้คำตอบแล้วเป็นไง ยากไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ ถามว่าโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนม.ต้นทั้งหมดกี่คน เรารวมมาแล้วค่ะว่า 600 คนนะคะ ครูจะย้ำอีกนิดนึงว่าตรง 600 คนตรงนี้นะคะ เขาไม่ได้บอกนะ แต่คุณครูรวมให้เอง ดังนั้นเวลานักเรียนเจอข้อมูลที่เป็นตารางแบบนี้ อยากให้นักเรียนต้องรวมไว้ก่อนเลย หาช่องรวมให้ได้ก่อนจะได้คิดเลขได้เร็วขึ้นนะคะ วันนี้ก็ EP แรกก็จะเกี่ยวข้องกับตารางทั้งหมดเป็นแบบนี้นะคะ คือตาราง 1 ทางและตาราง 2 ทางนะคะ ให้เด็กๆลองทำแบบฝึกหัดกันเนาะ เด็กๆลองทำแบบฝึกหัดที่ 1 นะคะ ในบทที่ 4 เอกสารประกอบการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ 2 เล่ม 2 นะคะ หน้า 61 และ 62 ตอบคำถามให้ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งการบ้านที่คุณครูตูนัดไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ที่ 2 เกี่ยวกับสถิตินะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย